เฮือนป้ออุ้ยมาแก้วศักดิ์ บ้านเลขที่ 1 นะครับ บ้านศรีบุญยืน ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเจียงแสน จังหวัดเจียงฮายครับ เสาที่เห็นนะครับ มันปรับปรุงในปี 35 นะครับ เพราะว่าเดิมเป็นเสาไม้กว่า 50 ต้นนะครับ ปัจจุบันพอย่อมา แต่ว่าความสูงเท่าเดิมนะครับ ของชั้นล่างเนี่ยเหลือเสาอยู่ 36 ต้นครับ แต่ก็ยังคงรูปทรงเดิมของเฮือนด้านบนไว้ทั้งหมดนะครับ ไปนะครับ บันไดก็มีหน้ากว้างขนาดเลย แล้วก็มีเก้าขั้นนะครับ เราจะเข้าไปดูนะครับ โอ้ นะครับ นี่ครับ มันเป็นมุมมองนะครับ เอาขึ้นมาด้านบนนี่ก็เป็นพื้นที่พิเศษเลย เห็นก่อ จะเห็นบรรยากาศของรอบนี้นะครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นบานเฟียมของประตูทางเข้าครับ แล้วก็จะมีลวดลายอยู่ที่ช่วงบนของโครงสร้างของประตูนะครับ ครับ ยังก็จะมีห้องนอนอยู่สองข้างนะครับ ป้อมาแก้วศักดิ์เปิ้นก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มผู้นำเกษตรกรระดับภาคเขต 5 ครับ ของเจียงแสนนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นส่วนของตู้เดิมๆ ที่ถูกเก็บไว้นะครับ
ตู้เก็บยาสมัยก่อน
ตู้เก็บยาสมัยก่อนครับ ก็เป็นพื้นที่ที่สำหรับนั่งสนทนาชมนะครับ ก็เป็นที่โล่งและก็เย็นดีครับผม อันนี้ก็จะเป็นช่องด้านหลังนะครับ ช่องด้านหลัง เป็นประตูหลังนะครับ เนี่ยจะเป็นบานเฟียมแล้วก็เป็นช่องด้านหลังครับ ก็มีเก้าขั้นครับ นี่ขนาดด้านหลังก็ถือว่าเป็นทางขึ้นที่กว้างใหญ่ สะดวกสบาย แข็งแรง สมฐานะจริงๆ เฮือนหลังนี้นี่ป้อมาเปิ้นเป็นคนแป๋งเนาะ
เจ้า ป้อมาเป็นคนแป๋ง
ป้อมาแก้วศักดิ์นี่นะ
เจ้า
เปิ้นเป็นคนพื้นเพที่ไหนนะ เมื่อกี้เฮาอู้กันน่ะ
พื้นเพคนละปูน
คนละปูนบ้าน
คนหนองหล่ม
แม่เพชรครับ
เจ้า
ป้อเปิ้นต้องเป็นคนตี้ โอ้ กึ๊ดก๋านใหญ่นะ แป๋งเฮือนได้ใหญ่ขนาดนี้นะ เปิ้นเป็นคนอย่างใดครับ เปิ้นคิดก๋านอย่างใด ทำได้ขนาดนี้ เพราะมันต้องไปฮิบไม้เอานะ สมัยก่อนนะ
เจ้า เปิ้นก็แป๋งกำก่อนนั้น เปิ้นก็ฮิบไม้ไว้ แล้วก็เปิ้นก็เตไม้แป๋งใหม่ ฮิบไม้ ฮิบไม้เก่านะกะ อ๋อ เฮือนเก่านะกะ
ค่อยๆ ทำ ใจ๊เวลาเมินทำเนาะ
เจ้า
ป้อเปิ้นมีภรรยาจื้อหยังครับ
จื้อเตี้ยงเจ้า แม่เตี้ยง
แม่เตี้ยง แม่เตี้ยงกับลูกตังละปูนมาด้วยกั๋นนะกะ
ลูกอันบันยู
แล้วเปิ้นก็อายุยืนเนาะ อายุเปิ้นตั้ง 90 ปลายอะครับ
93 แม่ได้ 93 ป้อได้ 92 อะ ต๋ายอะ
โอ้ แม่เพชรครับ แล้วก็แม่เพชรนี่เกิดนี่ใหญ่นี่เลยเนาะ
เจ้า เกิดเนี่ย อ๋อ เกิดบ้านหลังเนี่ย
โอ้ แล้วประเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเป๋นทายาทของเฮือนหลังนี้เลยเนาะ
เฮือนหลังนี้เจ้า
แม่ครับ เฮือนหลังนี้มีความสำคัญและผูกพันกับตั๋วแม่อย่างใดบ้างครับ
ก็ป้อแม่เปิ้นจึงสั่งไว้ ไปขึ้นไปขายเน่อ ฮักษาไว้เอี้ยกะ
อ๋อ ครับ
เออ อยู่ไปตลอด จินลูกจินหลานจินหยังปู้นเนาะ เอี้ยกะ
ครับ
เจ้า
แม่ครับ แล้วก็ลูกหลานแม่ๆ เหรอครับ ของแม่เพชรเองเหรอครับ แม่มีตี้เปิ้นจะเป๋นคนสืบทอดต่อไปเนี่ย เปิ้นได้เกยอู้
มีลูกสองคน
ครับผม
เป๋นลูกสาวตึงสอง
ครับผม
แล้วก็ลูกสาวตั๋วเก๊านั่นก็มาอยู่ตวยนี่แหละ
อ๋อ ครับเนาะ อยู่ดูแลแม่เนาะ
เจ้า
อ๋อ ดีเนาะ เปิ้นได้อู้เถิงเฮือนหลังนี้อย่างใดพ่องแม่
เปิ้นก็บ่ว่าหยังเนี่ย ครับ เฮาก็ว่า เออ ดูแลป้อแม่ไป วันหน้าก็ป้อแม่ต๋ายก็เป๋นของลูก ลูกก็ต่อ ต่อ ต่อไปแหม อันนั้นกะ
ครับผม
แต่ว่าอันนั้น
อ๋อ